ครับ วันนี้บ่หาบ่ได้กิน Channal มาเอาเฮือครับ มาซื้อเฮืออยู่บ้าน
ห้วยยาง
ห้วยยาง ซื้อเฮือใหม่ไปลงโขงครับ 4,500 ลำนี่ เฮือไม้แคนเพิ่นว่า ไม้แคนฝ้าย 4,500 แต่ว่าหาวิธีการเอาขึ้นฝั่ง สิเอาขึ้นจั่งใดนี่ ลำใหญ่ครับ เดี๋ยวไปหาปลาอยู่บ้านโพเมือง เอาไปหาปลาอยู่บ้านโพเมือง ซื้อลำใหม่ลำบักใหญ่ โอ้โห เห็นได้เจ้าขึ้นได้นี่ เพิ่นมาอยู่บ่ครับ
จนได้ใส่แมคโครเลย เรือน้องโจ้ได้ใส่แมคโครเอาขึ้นเลย
ค่อยลาก ลากขึ้นลง บอกกินไส้ครับ กินไส้มันแตก ได้อยู่บ่ ใส่แมคโครครับ มาลำใหญ่ ลำใหญ่ ใส่แมคโครลากเลย ไป ไปลูก อยู่บ้านเฮาเด้อ
ไป ไปเมือเด้อ มาแปลงงามๆ เด้อ เฮือนเฮา เมือ เมือ เฮือนเฮา เฮาจะลงมาใหม่ เฮ็ดงามๆ บัดนี้ เออ กะซ่างลูก มันได้กินแล้วล่ะลูก
ตั้งลำใหม่ ตั้งลำใหม่ โอ้ แบกบ่ได้ครับ โอ้ แก่ขึ้นจาก โอ้ ต้องใส่แมคโครครับ มันลำใหญ่ ลำใหญ่ เออ เดี๋ยว โอ้ พี่น้องเอ้ย เรือหาปลา เออ โอ้ น้ำผีหมอบ น้ำผีหมอบ เออ ฟ้าวมาเด้อ โอ้ ไปงามเด้อ อีพ่อหางเด้อ ลูกเอ้ย ไปงาม ไปงามเด้อ ไปนำกันเด้อ บัดเด้อ โอ้ ข้างล่างคือ โอ้ เนี่ย เอาละ พอ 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 มันสิไหลอยู่บ่นี่ งมเอาบ่ดีบ่
เดี๋ยวจะปีนเอา
แค่มันไหลทะเลนี่ ไปทางพุ้นอีก ไปทางพุ้นอีก โอ้ มันแตก โอ้ แตก ค้อนแตก มาฮอดเฮือนแล้วครับ เฮือนลำบักใหญ่ ขนมา โอ้ ลำบากแฮง ใส่แมคโครขนมา ตอนนี้มาลงแล้วครับ ลงไว้เฮือนแล้ว ล้าง จักหน่อยสิแต่งใหม่ให้มันโก้กว่าเก่า มันโก้กว่าเก่า งมไว้ล้างไว้ โอ้ โก้ปึ้งๆ ครับ เสร็จแล้วก็ก้อยปลา ก้อยปลาปาก โอ้ ก้อยปลาปากกับทีมงานครับนี่ ก้อยปลาปาก อาตุ้ยบ่หาบ่ได้กิน Channal คือเก่า นี่ ก้อยปลา อุ้ย พี่น้องมึงเนี่ย ปลาปาก มากินนำกันครับ
ได้เบิ่งหัว
เดี๋ยวเบิ่งหัว ปลาปากโตบ่ใหญ่ครับ โตบาง
ประมาณโลนึงนี่ละ
โอ้ย